โอเค มา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้ก็ผมจะมาให้ดู map Backroom ใช่ แต่ผมมีสิ่งที่ทุกคนต้องอึ้งครับ นั่นครับ เราไปดูใกล้ๆนะ ฮ่าฮ่าเป็นไง โคตรเท่ นี่ Glamrock Freddy ของโคตรดี
ใช้ส่งกำลังทหารยึดคืนไครเมียบริเวณนี้นะครับไครเมียครับ
มา ก็เสียงผมอาจจะไม่ดีหน่อยเพราะว่า เป็นหวัดด้วยแหละเป็นภูมิแพ้ ก็วันนี้ก็จะให้มาดู map Backroom ที่ผมทำนะ แล้วก็มี mod Freddy ด้วย อันนี้ซ่อนเอาไว้ไม่ให้คนดูเห็นนะคะ
นะครับจะมีการ ดำเนินการ
หึ ฮักกี้มาได้ไง
โจไบเดนกับ ซึ่งโทรศัพท์กันนะครับสดๆร้อนๆนะครับออกมาให้ข่าวนะครับ บี บี ซี ก็เพิ่งจะรายงานนะครับบอกว่าทั้งคู่ผู้นำทั้งคู่บอกว่า
ฉันฆ่าแกไปแล้วไม่ใช่เหรอฮักกี้
ในการเจรจากันทางด้านการทูตหรือว่าหาทางออกทางด้าน ถ้าหากว่า รัสเซียเนี่ยบุกยูเครนจริงนะครับรัสเซียจะประสบความเสียหายอย่างมากนะครับทางด้าน
ต้องตายแกต้องตายฮักกี้
ว่าจะถูก sanction นะครับนี่คือข่าวคราว
เออก็ขออันนี้ก่อนนะครับจัดการฮักกี้
จริงไม่ได้
คือฮักกี้บักเกิด
ปลายปีที่แล้วนะครับก่อน
ไม่รู้เพราะอะไรผมข้ามไปแล้วนะ
ส่วนทางรัสเซียก็มองว่าการ
โอเค
อย่าไปแกะสิลูกเลือดออกเห็นไหม
เจรจาแต่ว่าจะไม่บรรลุข้อตกลงตามข้อเรียกร้องของรัสเซีย สี่ข้อที่ที่ได้กล่าวก่อนหน้านี้นะครับว่าไม่ให้ยูเครนก็เป็นสมาชิกห้ามขยายสมาชิกเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งเหมือนกับว่า
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ
ทางด้านการ ขยายสมาชิกยูเครนมีการส่งกองกำลังอาวุธรวมส่งขีปนาวุธเนี่ยมาจ่อคอหอยมอสโก พูดง่ายว่า เพิ่มดีกรีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ สถานการณ์ตอนนี้มันตึงตึงเครียดกันอยู่
โอเค เอ่อ ก็อันนี้ใช้เวลาทำประมาณ สักสามวันได้นะครับคนดู อืม นั่งทำสามวันแล้วก็ กว่าจะทำแบบเสร็จ แล้วก็การใช้คอมมานด์นี่ก็เยอะ เยอะเลย ก็ แบบนี้เรานั่งทำกันนานมากครับ แล้วก็มีระบบตรงนี้ด้วย แต่ขี้เกียจ อืม โทรแมง อันนี้เป็นห้องที่ มาริโอทำนะครับ ก็ทุกคนอาจจะไม่รู้จัก แต่เขาเป็นคนที่ช่วยผมทำแมปนะฮะ เออ จะเป็นห้อง backroom backroom แต่เป็น Huggy room เออ แค่เปลี่ยนชื่อ <laughs>
ไม่ยอมเนื่องจากว่าไครเมียเป็น ของกองทัพเรือรัสเซียนะครับได้เนี่ยเป็นเกาะนะครับใหญ่มีขนาดใหญ่
ว่าปกติไม่ได้ขี้เกียจหัน
หรือว่ากองทัพเรือ
ก็นี่นะครับคือสิ่งที่เราทำ
นะครับ
ก็นานพอเอาเรื่องเลยนะเวอร์ชันเนี้ย
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
คือทำยากมากขอขี่เฟรดดี้กัน
และ ต่อไป นะครับของ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพราะฉะนั้น ก็จะสูญเสียประเทศต่างๆในการป้องกันประเทศเหมือนที่เสียทุกอย่างนะครับ ไม่ได้
อืม
แต่จะเป็นคอยปกป้อง
และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเคยเห็นบ่อยๆครับ
ประเทศอยู่หน้าบ้าน
อืมกดผิดโทษโทษโทษ
ชาติรัสเซียยูเครนไป
yeah
ภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าทางด้านวิชาการการป้องกันประเทศครับ นาโต้เนี่ยนะครับณขณะนี้ เขาเขาส่งเสียงยังไงบ้างครับมีเอกภาพกันไหมหรือสมาชิกนาโต้ มีเสียงแตกในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ นาโต้เองนะครับมีจุดยืน
อันนี้ก็คือตัวโมเดลเฟรดดี้นะ เดี๋ยวอันนี้เข้าไปในตัวแล้วมันบั๊กนะ
เนื่องจากว่า
ไม่แปลกครับ
นโยบาย
นะตัว
ว่าดูเหมือนว่ารัสเซีย
นี่อันนี้เป็นโมเดลนะโมเดลของตัวเฟรดดี้
หรือว่าไปกำหนดว่า
ก็ต้องเคยเห็นกันแหละ
สมาชิกหรือว่าไม่รับสมาชิกไม่ได้นะครับ
นี่อันนี้เป็น mod ของเจนนี่ฟ็อกนะครับ แต่เขายังไม่ได้แจกก็เลย อันนี้คือต้องซื้อนะครับต้องซื้อมาเท่านั้น
นะครับในส่วน
นี่โมเดลโคตรสวยเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวให้ดูฮักกี้ต่อนะครับ
บอกว่านาโต้ไม่ควร จะต้องไม่รับสมาชิกเพิ่ม
ไม่ยังมีอีกหลายตัวเลยที่ผมยังไม่ได้รีวิวขี้เกียจเออ วันนี้มาให้ดู map เฉยๆใช่ครับ
จำได้ไหมครับ
นี่อันนี้ตัวฮักกี้ mod ฮักกี้
ก็ไม่ควรสู่ประเทศยุโรปตะวันออกต่อไปยุโรป
มีเสียงด้วยนะเวลาเจอคนอะ
การเผชิญหน้ากันระหว่างโลกเสรีทางเหนือสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ รัสเซียรัสเซียที่อยู่ยุโรปเหนือยุโรปตะวันออกจำได้ไหมฮะพวกโปแลนด์พวกฮังการีพวกโรมาเนียอะไรทำนองนี้
ผมผมไม่รู้เป็นไรผมชอบเวลาที่เฟรดดี้เปิดท้องไงเฟรดดี้เปิดท้องมันเท่
ก็ตกนะครับรวมทั้งโรมาเนียก็ตกด้วย แล้วก็มีผลการที่นาโต้
โอเคไป
นาโต้ไม่ยอมหยุดนิ่งนะครับเพราะว่าสงครามเย็นจบนะครับจะขยายสมาชิก
อืมมาตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับก็ ให้มาดูแมปแค่นี้แหละเออแล้วก็มีท่อเดี๋ยวให้ดูท่อก่อนเฟรดดี้เฝ้าหน่อยนะ ให้เฝ้าหน่อยไปละ
ยอมไม่ได้
อันนี้เป็นท่อที่เพื่อนผมทำนะ ทั้งเพื่อนผมที่ชื่อมาริโอแล้วก็ เพื่อนผมอีกคนชื่อโดม ส่วนเอ่อเพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่ชื่อเทวูก็ไม่ได้มาด้วย
มีบทบาทอะไรเลยนะครับ
ตรงนี้เราก็มีแผนว่าจะทำเพิ่มนะแต่ก็ฮักกิ
ความสำคัญ จากฝ่าย
ใครบอกให้แกมานี่ฮักกิ
แล้วก็ทางด้านอังกฤษ
อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนี่นะ นี่คือฉากเวลาฮักกี้ jump scare
ความ
มันมันยังไม่ได้ฆ่าคนมันก็เลยไม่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 มีฉาก ต้องเสกกัน มามามาเดี๋ยวผมเสกไปหนึ่ง เอาฮักกี้หาย เอาหาย เฮ้ย หาย เอาเฉย เอาเฉยเลย เอาฮักกี้หายเฉยทุกคน ห้องหลักฮักกี้ไม่มาหรอกมั้ง อ๋อไม่ใช่ นี่ห้องเก็บครับ นี่ห้องหุ่นฮักกี้ นี่โมเดลฮักกี้ที่มันยืนได้มันเอามารวมกับไอ้พวกนี้ได้โคตรเข้าอ่ะทุกคน <laughs> ไม่เข้าอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เออไป อืมฮักกี้ฮักกี้ฮักกี้ ฮักกี้อยู่ไหนนะ อืมเดี๋ยวเราดึงเอาแล้วกันนะ เอ อี เอ พี นะ อุ้ย มันตบคนนะครับ ฮักกี้มันตบคน ไม่กัดหัวผมอ่ะ มีแค่เสียง อืม แล้วฮักกี้เกิดได้ไงวะ ถ้ามีเสียงอะไรเข้าขออภัยด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากให้ดูแล้วครับ โอเคถ้างั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไหนเฟรดดี้บอกมือบ๊ายบายสิ โอเค ถ้างั้นก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
ในสถานพยาบาลที่สปสชดูแลครบ นะครับ หรือ สิ่งที่ บัตรทอง ตอนนี้มันสามสิบบาทที่ได้รักษา